และดูเหมือนว่าการลักลอบขนกัญชานะครับก็เป็นปัญหาเรื่องของการนำไปใช้กัญชาให้ถูกวัตถุประสงค์พอๆกันเลยนะครับล่าสุดนี้นะครับหน่วยงานมีการสนธิกำลังการจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ลักลอบนำเข้ากัญชาอัดแท่งถึงกว่า สองร้อย กิโลกรัมก็บรรทุกเรือข้ามแม่น้ำโขงมาจากทางประเทศเพื่อนบ้านนะครับแต่ว่าจับมาแล้วเนี่ยยังไม่สามารถกำหนดค่าปรับได้เพราะว่ายังไม่มีการระบุราคาสินค้าไม่สามารถอ้างอิงเป็นราคากลางนำมาเปรียบเทียบปรับได้ครับ กัญชาอัดแท่งจำนวน สองร้อยสามสิบ กิโลกรัม รถยนต์บรรทุกและโทรศัพท์มือถือ สาม เครื่อง เป็นของกลางที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงสถานีเรือนรขบึงกาฬร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดน ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจน้ำและด่านศุลกากรบึงกาฬและฝ่ายความมั่นคงตรวจยึดได้ครับ หลังจับกุมนายจิรชัยมั่นคง นายนคราชสุขประภา และนายณัฐพงษ์ตระกูลกิจรุ่งโรจน์ หลังสืบทราบนะครับว่าจะลักลอบนำยาเสพติดประเภท ห้า มาจากประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อส่งมอบให้กับกลุ่มผู้ค้าชาวไทยบริเวณริมแม่น้ำโขงใกล้เมรุเผาศพบ้านห้วยดอกไม้หมู่ที่สี่ตำบลโคกล่องอำเภอเมืองบึงกาฬจึงวางแผนร่วมกันจับกุมซึ่งพบรถยนต์ต้องสงสัยวิ่งเข้ามาจอดบริเวณข้างเมรุเผาศพบ้านห้วยดอกไม้จึงเฝ้าสังเกตพฤติกรรมนะครับกระทั่งได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของเรือแล่นข้ามลำน้ำโขงเข้ามาจอดริมฝั่งแม่น้ำโขงห่างจากจุดซุ่มประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับขณะใช้กล้องส่องกลางคืนดูเมื่อเรือลำดังกล่าวเข้ามาจอดริมตลิ่งมีชายฉกรรจ์แบกกระสอบต้องสงสัยขึ้นมากองไว้ริมตลิ่งเสร็จแล้วก็ลงเรือดังกล่าวนะครับแล่นกลับไปยังฝั่งลาวทันที ต่อมาชายสองคนที่มากับรถยนต์คันดังกล่าวนะครับได้เปิดประตูรถเดินลงไปยังจุดที่คนบนเรือโยนกระสอบต้องสงสัยทิ้งเอาไว้แล้วเดินกลับมายังรถเหมือนเดิมสมทบกับชายอีกคนนะครับรวมเป็นสามคนกำลังจะเดินลงไปแบกกระสอบต้องสงสัยห้ากระสอบเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าจับกลุ่มได้ทั้งหมดครับ จากการสอบสวนในเบื้องต้นนะครับนายณัฐพงษ์ตระกูลกิจรุ่งโรจน์หนึ่งในผู้ต้องหาได้ให้การรับสารภาพนะครับว่าได้รับการติดต่อจากนายโอไม่ทราบชื่อและก็นามสกุลจริงนะครับให้มารับกัญชาที่จังหวัดบึงกาฬโดยจะได้รับค่าจ้างคนละ หนึ่งหมื่น บาทรวมเป็น สามหมื่น บาทนะครับโดยให้ขนไปส่งในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีจึงได้ชักชวนเพื่อนมาด้วยกันนะครับก่อนจะถูกจับกุมโดยขณะนี้กัญชากำลังเป็นที่นิยมนะครับโดยเฉพาะน้ำมันกัญชาเมื่อนำไปสกัดแล้วจะจำหน่ายอยู่ที่ขวดละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมทั้งนะครับยังนำไปเป็นส่วนผสมของบุหรี่ไฟฟ้าที่มีส่วนผสมกัญชาราคาสูงถึงหลอดละ สามพัน บาทด้วยกันนะครับเจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดไว้เป็นของกลางแล้วก็แจ้งข้อหาร่วมกันนะครับนำเข้า ของต้องห้ามต้อง ต้องกำจัดพืชกัญชานะครับเข้ามาในราชอาณาจักรโดยที่ไม่ผ่านพิธีการทางศุลกากรโดยขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งอัยการด่านศุลกากรปปสเนื่องจากเป็นกฎหมายใหม่ครับยังไม่มีคดีตัวอย่าง คดีนี้ถือเป็นคดีแรกนะครับแต่ระหว่างนี้จะควบคุมตัวทั้งสามคนไว้ก่อนส่วนจะประกันตัวหรือไม่ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาหากประกันตัวคงต้องให้ศาลพิจารณาค่าปรับต่อไปด้วยครับ